เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชมรมฟุตบอลศิษย์เก่าแม่โจ้ ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลสามัคคีน้องพี่แม่โจ้ครั้งที่สองขึ้น ณ สนามอินทนินมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในการนี้ได้รับเกียรติจาก ดร.อำนวยยศสุข นายกสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นผู้กล่าวเปิดงาน โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงออกถึงความรัก ความสามัคคี ความผูกพันต่อแม่โจ้ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่าแม่โจ้กับคณาจารย์ รวมทั้งบุคลากรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยมีฟุตบอลเป็นสื่อกลาง
ตำนานเสือเป็นสัตว์ ในภาพยนตร์ร้อยป่าอัน
การแข่งขันฟุตบอลคู่ที่หนึ่ง เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ การแข่งขันฟุตบอลคู่ที่สอง เป็นการพบกันระหว่างบุคลากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และศิษย์เก่าแม่โจ้ การแข่งขันฟุตบอลคู่ที่สาม เป็นการแข่งขันระหว่างผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้ พบกับศิษย์เก่าอาวุโส ภายหลังพิธีปิดการแข่งขัน ได้มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์สามัคคี ณ สมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้
นะครับอายุไม่เกินสี่สิบเก้า ขอให้ท่านมาลงทะเบียนรับเสื้อ